สั้นๆ เรื่องทำอย่างไรเมื่อจิตสร้างมโนภาพขึ้นมา เมื่อมันเกิดมโนภาพขึ้นมา กำหนดจิตรู้เฉยอยู่ ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรกับภาพนั้น มโนภาพคือจิต เรามันสร้างขึ้นมาเอง รู้จิตอยู่เฉยๆ ถ้าระวังไม่ให้จิตมันหวั่นไหวได้ดี ถ้าเป็นมโนภาพ ถ้ามันนิ่งอยู่ จนกระทั่งเป็นนิมิตติดตา ก็ได้อุคหานิมิต ถ้าสมาธิมันเป็นเจริญขึ้น มันสามารถปฏิวัติมโนภาพให้เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะต่างๆ มันก็เป็นปฏิภาคนิมิต อุคหานิมิต สมาธิเป็นสมถกรรมฐาน ปฏิภาคนิมิต สมาธิเป็นวิปัสสนากรรมฐาน เพราะจิตกำหนดหมายรู้ความเปลี่ยนแปลง ในเมื่อสมาธิมันเป็นแล้วนี่ มันจะมีอะไรเกิดขึ้น ให้เฉยอยู่ลูกเดียว อย่าไปรบกวน ถ้าหากว่ามันสงบลงไปนิดหน่อย เรามาทักมันว่า สงบหนอ สมาธิก็ถอน เพราะฉะนั้นพอมันสงบลงแล้ว เราปล่อยไปเลย หน้าที่ของเราก็คือ พยายามรู้ตัวอยู่เท่านั้น นั่นเองสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราไม่ตั้งใจจะรู้ มันก็รู้เอง เพราะมันเป็นงานที่จิตสร้างขึ้นมา จิตเขาเป็นผู้สร้างงานขึ้นมา ก็ต้องรู้ว่างานเขาคืออะไร การรู้เห็นนี้เป็นปัจจัตตัง เรารู้เฉพาะตัวเราเอง ถ้าไปเปิดเผยคุยหน่อย บางทีเราอาจเผลอประมาทไปว่า การรู้เห็นนี้เป็นปัจจัตตัง เรารู้เฉพาะตัวเราเอง ถ้าไปเปิดเผยคุยหน่อย บางทีเราอาจเผลอประมาทไปว่า เราเป็นผู้วิเศษ หรือไปหลงติดมัน มันจะรู้เห็นอะไร หรือไม่รู้เห็นอะไร ก็ช่างมัน ให้เรารู้จิตเราเอง อย่าไปหลงติดมัน โอวาทธรรม หลวงพ่อพุทธานิโย คัดมาจากหนังสือฐานิยปูชา พุทธศักราช 2554 หน้าที่ 57 ธรรมะ ธรรมทาน อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุ สาธุธรรม